สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับ และท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ มื้อนี้อยู่กับผมหนุ่มอีสาน Channel นะครับสิเอาแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ถึงนี้มาฝากพี่น้องทุกคนนะครับผม โดยผมในจุดธูปแม่น้ำหนึ่งนะครับ ผมในบูชามาจุดเองนะครับ ผมธูปแม่น้ำหนึ่งนะครับ นี่นะครับมีธูปกับปีเสียนะครับ แล้วก็เหรียญปู่อนันตนาคราชนะครับ ผมได้บูชามาจุดเองนะครับ ผม เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ พี่น้อง แนวทางหนุ่มอีสาน Channel นะครับ พี่น้องเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม เดี๋ยวหนุ่มอีสานขอทำพิธีการจุดเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาพญานาค อนันตนาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายะวาจาจิตตังอหังวันทานางพญา นาคินีอนันตวดีวิสุทธิเทวีปูเชมิ สาธุ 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 ขอให้เลขในธูปนี้เด้อปู่อนันตนาคราชขอให้เป็นเลขถ่าย3ตัวรางวัลที่1หรือเลข2ตัวล่างตรงๆนะครับเด้องวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565ถึงนี้นะครับ นี่ครับกำลังจุดธูปอยู่นะครับอยู่หน้าปู่นี่นะครับ ผม ขอตรงๆนะครับ เด้อปู่สาธุ ขอทำการจุดก่อนนะครับ จุดแล้วนะครับมาพี่น้องมาลุ้นนำกันครับว่าเลขในธูปนี้นะครับที่เป็นเลขตัวใดนะครับผม โดยมื้อนี้ก็วันที่5แล้วนะครับ พี่น้องครับผมวันที่5จุดกลางคืนนะครับเดี๋ยวผมลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องท่านใดมารับชมในตอนนี้นะครับ แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับ ผม แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับวันที่16 สิงหาคมนะครับก็ให้พี่น้องเฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะครับบ่เจ็บบ่จนนะครับ ผม เฮงๆรวยๆนะครับ เด้อ ท่านผู้ชมรับชมช่องมิสารอยู่นะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะครับ ลุ้นไปนำกันครับผมมาเลขในธูปนี้นะครับที่เป็นเลขตัวใดนะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มอีสาน Channel ด้วยนะครับเด้อเขามารับชมใหม่นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องหนุ่มอีสาน Channel นะครับ เอาแนวทางมาฝากพี่น้อง FC แฟนคลับ YouTube งวดอยู่แล้วนะครับผม วันนี้ผมก็ได้จุดให้พี่น้อง FC แฟนคลับนะครับเอาไปเสี่ยงกันนะครับผม 16 สิงหาคม 2565 นี่ขอตรงๆเด้อปู่เด้อเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1หรือเลข2ตัวล่างตรงๆนะครับ สาธุตรงๆนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะครับเด้อสุขสมหวังสิ่งทุกอย่าง บ่เจ็บบ่จนครับศรัทธาพารวยเฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนครับ กำลังใหม่นะพี่น้องลุ้นไปนำกันนะครับผม ลุ้นไปนำกันครับเลขในธูปนี้นะครับ ศรัทธาพารวยนะครับผมเลขธูปพ่อแม่น้ำหนึ่งนะครับบูชามาจุดเองนะครับผม กำลังใหม่ไปเรื่อยๆนะครับผม ธูปของแม่น้ำหนึ่งนะครับผมได้บูชามาจุดเองนะครับ ซึ่งดอกสุดท้ายแล้วนะครับผมนี่ดอกสุดท้าย นี่ได้บูชาไหมนะครับพี่น้อง บูชามาเนี่ยครับเป็นซองมี10ดอกนะครับ เบิดแล้วครับผม ที่ได้บูชาไหมนะครับ บูชามาในราคา10 ดอก159 บาทนะครับ ผมก็ได้โอนเงินจ่ายเงินไปแล้วนะครับรอนะครับ นี่เหลือดอกสุดท้ายนี้นะครับพี่น้อง เอาแนวทางรัฐบาลไทยมาฝากพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านอยู่แล้วนะครับทุกงวดนะครับผม ทั้งพี่น้องไปเสี่ยงผมก็เสี่ยงเองคือกันนะครับ เป็นคนมักซื้อมักเสี่ยงกันแล้วนะครับซื้อไว้นะครับ งวดนี้ขอตรงๆเด้อปู่เด้อปู่นันตนาราชนะครับแล้วก็ปีเสียนะครับปีเสียลิ้นถูกหวยนะครับแล้วก็ปีเสีย มหาเศรษฐีนะครับ ขอให้ตรงๆนะครับงวดนี้นะครับ3ตัวตรงๆนะครับเด้อเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1หรือเลข2ตัวล่างตรงๆนะครับปู่ตรงๆเด้อ งวดนี้16 สิงหาจะถึงนี้ขอตรงๆนะครับสาธุ ไม่เห็นเลข2ตัวแล้วนะครับ รอลุ้นตัวที่3นะครับผมตัวที่3ไว้เป็นเลขตัวใดนะครับ ใหม่มาแล้วนะครับ เลขธูปของแม่น้ำหนึ่งงวดนี้นะครับผม บูชามาจุดเองนะครับลุ้นนำกันนะครับเด้อพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับ กดติดตามไว้นะครับผมจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมพี่น้องได้เลขตัวใดก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับในคอมเมนต์นี้นะครับ ศรัทธาพารวยเฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ สมหวังดังปรารถนาทุกอย่างนะครับพี่น้อง FC แฟนคลับที่รับชมอยู่นะครับ หนุ่มอีสานChannel จุดธูป2ดอกนะครับผม แต่มีธูปแม่น้ำหนึ่งนี่นะครับ ธูปแม่น้ำหนึ่งกับธูปไอ้ไข่นะครับ เดี๋ยวธูปไอ้ไข่จุดวันที่9วันที่10ลงให้พี่น้องเบิ้งนะครับผมวันที่9นะครับเดี๋ยวจุดวันที่9ลงให้เบิ้งวันที่10นะครับพี่น้อง งวดนี้จุดธูปแม่น้ำหนึ่งก่อนนะครับผม FC แฟนคลับรอติดตามเบิ้งนะครับเด้อ ตัวเลขนะครับ พี่น้องเห็นกันบ่ครับใหม่เรียบร้อยนะครับ ผมเป็นเลข3ตัวนะครับ ตัวเลขในธูปใหม่เรียบร้อยนะครับ ตัวเลขในธูปก็คือ329นะครับ พี่น้อง329นะครับ พี่น้องไปตัดเลนนะครับเด้อ32 39 29นะครับ พี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับ ชอบก็ตามบ่ชอบก็ผ่านนะครับคอมเมนต์มานะครับ พี่น้องมักบ่มักนะครับ ผมศรัทธาพารวย แล้วก็ขอบุญบารมีของปู่นี่ขอให้พี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับผม งวดวันที่16สิงหาคมนี้พี่น้องไปเสี่ยงไว้นะครับเด้องวดนี้นะครับจะถึงนี่ หนุ่มอีสานก็ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม สำหรับหนุ่มอีสานกะทิลาพี่น้องไปแค่เพียงซ้ำนี้นะครับขอให้พี่น้องเฮงๆรวยๆบ่เจ็บบ่จนนะครับผมขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนขอบคุณสวัสดีครับ